สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาน้องแบงค์ไปช้อปปิ้งที่โรบินสันซื้อของเผื่อข้าวอยู่หอมหาลัยวลัยลักษณ์นะคะ
นามิวันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปไหนคะ
ทุกคนพร้อมมากค่ะ
เอาหอมป้าโจ๋ก่อนเดี๋ยวกอดก่อนเดี๋ยวป้าโจ๋พาเที่ยว อือหือหอมด้วย อือหือ
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โรบินสันนะวันนี้นะ
เดี๋ยวเราไปรับแม่กันก่อนนะคะทุกคน ในระหว่างที่รอก็ชมม้าก่อนนะคะ ม้าเขาจะรู้ว่าเรากำลังจะไปเที่ยวกัน เขาชอบไปนะคะ อ่า ส่วนมากก็จะสลับกันไป แต่วันนี้ไปห้างนะคะ ไปด้วยไม่ได้เนาะ มีกันจุบมาไปหนึ่งกรุ๊ป
ไปกันเดี๋ยวไปรับแม่ อามีพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมไหมยัง
ป้าก็เช็คความพร้อมของร้านนะคะ
พร้อม <laughs> ป๊าป๊าพร้อมยังถามดูค่ะ ป๊าป๊าพร้อมยัง อ่ะถาม ป๊าป๊าพร้อมยังคะ เออป๊าป๊าพร้อมยังคะลุงจอร์จพร้อมยังคะ ลุงจอร์จพร้อมยัง
ไก่ยันเลย
<laughs>
ไม่ทันเลย เอาน้ำมิถึงแม่เลยลูก
ไม่ไปรับแม่เอ่อวันนี้ไปโรบินสันโอเชียนกันนะคะไปช้อปปิ้ง
แม่
นี่พาเต่าแกไป
ไปเกวนมาเกวนเกวน เกวน
นามิไปไหนคะ นามิ นามิไปเที่ยวห้างไหมคะ เที่ยวห้างใช่ไหมโรบินสันใช่ไหมลูก นามิกี่ขวบแล้วหนึ่งขวบกับกี่เดือนแล้ว เจ็ดเดือนหรือยัง ฮะ หนึ่งขวบกี่เดือนแล้ว นามิหนึ่งขวบกี่เดือนแล้วคะ
เจ็ดเดือนไหมลูก
นามิสวยไหม สวยเหมือนใครคะ
มันรับมาไม่รู้อย่างงอกแงกงอกแงก
นี่ป๊าป๊าบีมอืมต่ำ โอ้โหเด็กอะไรแต่งตัวสวยจังเลย อืมจดกลมกด
แน่ใจรถมามั้งไหม แน่ใจรถมามั้ง นะ มาเลยที่
ชื่นใจเบาแล้วก็หอมกันอยู่นั่นเลยค่ะ
ข้าวนะมี นะมีขาว
ไม่ชวนแม่มาเที่ยวกันละลูกปิ๊ง
ค่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวข่อยข่อยไม้มัน <laughs> สองตัวอันนี้
ถึงแล้วโรบินสันโอเชียน มาช้อปปิ้งกัน อันนี้มาทำอะไรคะ มาช้อปปิ้งใช่ไหมคะ ช้อปปิ้งใช่ไหมคะ นั่นป๊าป๊า
กำลังรอน้องชายหาที่จอดรถอยู่ค่ะ เอ้ามาแล้วไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะ
คืออะไร
นี่แบ่งเกยเลย
ช้อปปิ้งก็ซื้อผลไม้เลย
ไปเข้าห้องน้ำ
นี่ก็ มาโรบินสันโอเชียนนะคะ
เห็นรถผลไม้ไม่ได้ค่ะ
มี
ของโปรด
มีแม่ มีน้องแบงก็แวะซื้อผลไม้กันก่อน นะคะ เออเดี๋ยวพี่โจไปรอข้างในนะ นี่ค่ะ เนี่ย อืม อะไรเดี๋ยว ไป อ๋อ
ได้ยินเหมือนใครเรียก อ๋อ อยู่กันตรงนี้นี่เอง
ไปซื้อข้างบนก่อน
กำลังดูว่าจะไปซื้อของที่ท็อปชั้นล่างก่อน หรือว่าไปซื้อของใช้ที่ชั้นสาม ชั้นสอง ชั้นหนึ่งก่อน
ไปซื้อของใช้ข้างบนก่อน
สรุปไปกัน ชั้นบนก่อนนะคะ
แม่ไข่อุ้มเลยนะ
นามิก็ร้องแต่ให้มาม่าอุ้ม พอป้าป้าว่าพาไปซื้อของเล่นก็ให้อุ้มทันทีเลยนะคะ
อืม วัดอุณหภูมิกันก่อนนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นห้างเมื่อก่อนจะชอบเที่ยวที่นี่มากนะคะ เนื่องด้วยว่ามีเซ็นทรัลนะคะ
น้องแบงค์ไปซื้อของตรงไหนก่อน
ก็เลย คนเดี๋ยวนี้ก็จะไปเซ็นทรัลกันส่วนมากนะคะ แต่โรบินสันบรรยากาศยังเหมือนเดิมนะคะ ยังน่าเที่ยวยังน่าช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะคะ
ซื้อของใช้น้องก่อน โอ้ มันจะอยู่ชั้น ช่องชั้นสามไหมอะเท่า
คือน้องแบงค์เขาก็จะชอบกินส้มนะคะ กินผลไม้แบบนี้นะ ก็กินแบบไม่สนใจชาวโลกหน่อยนะ
นี่ค่ะวันนี้เราก็มาช้อปปิ้งที่โรบินสันโอเชียน นะคะ ตอนนี้นามินามินามิอยู่ไหนคะนามิ อยู่ไหนคะ โอ้โหสนุกจังเลย <laughs> มาลงจอดอ่ะ ได้รถคันหนึ่งแล้วไม่เอาได้เร็วอ่า
ก็ตัวข้างในข้างในราคามันจะเป็นไพ่ตัวข้าวฝ้ายเหลือสองพันแปดร้อย
อะไรหรอ
อืม
ราคาจะสูงนิดนึงแต่ว่าผ้ามันจะดีกว่า
เป็นผ้าฝ้าย
ลองดูก่อนไหมเป็นสีพื้นนะคะเป็นสีพื้น
สิ่งแรกที่มีความสนใจก็คือผ้าปูที่นอนนะคะ เป็นชุดเซ็ตปลอกหมอน แล้วก็มีหมอนข้าง
เออเฉพาะอันนี้ค่ะ
พร้อมผ้านวมด้วยนะคะ
แต่ถ้าว่าลายอื่นนะคะมันจะสี่พันกว่ารุ่นนี้เพราะว่ามันจะเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีเลย
อืม
สองสีนี้มันจะเหลือสองพันแปดร้อยถ้วน
อืม
ค่ะแต่ถ้าสีอื่นนะคะถ้ารุ่นนี้เหลือสี่พันว่า
อืม
ค่ะโอ้ตัวนี้มันจะลดสองชุดนี้เหลือสองพันแปดครบเซ็ต
เนี่ย
ค่ะ
นี่ผ้านี่ใช่ไหม
ผ้าจะเป็นโอ๊ะ
โอ้ยโทษครับโทษครับ
โอ้ย
จะเป็นผ้าตัวนี้ค่ะ ผ้าตัวนี้
ผ้าจะหนี
ผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายผ้ายินนะคะ
อ๋อ อืม
อ๋อ
ผ้าผ้าตัวนี้เวลาผมจะสบายมากเลยเย็น
โอเคนะมัน
อันนี้สองพันถัดได้นะคะ
ได้ สองพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
อืม
ทั้งเซ็ตเลย
อันนี้สามฟุตครึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
สามจุดครึ่งค่ะพี่สีนี้กับสีนะแต่สีนี้จะสวยผู้ชายนะ
อืม
คือว่า น้องเจ้าตัวไหน
แต่ตัวนู้นเขาช่วยแต่ชอบสีเขียวตัวนู้นมากกว่า
เออเออสิ
อืมแต่ผ้ามันคนละตัวนะอันนี้ผ้ามันจะเย็นว่า
อืมใช่ใช่แต่ผ้านี้มันเย็น
ค่ะ
ใช่ผ้ามันจะไหลว่า
อืม แต่ก็โอเคอยู่นะอืม
อืม
อืม
อันนี้
อันนี้มีอะไรมั้งครับผ้าปู
ผ้าปูปลอกมันนุ่นปลอกมันคางผ้านวมถึงปลอกม้วนมันก็จะเป็นสองสีแบบนี้นะคะผ้านวมก็จะเป็น
นี่ไง นั่นไง อันนี้เลยใช่ใช่
พบม่อนแล้วนะคะ
อ่ะ
กำลังตามหาม่อน จะมีม่อนแบบกันไรฝุ่นด้วยนะคะ
อ่า
มีหลายแบบค่ะ หลานสาวนามิก็บอกว่าหมอนเอาหมอนเอา
อืม
คือเขาจะชอบเอาหมอนเวลากินนม
อามีเอาอะไรบ้างคะ เอาอะไรบ้าง
อ่า สรุปว่าได้มาแล้วนะคะ
นี่ได้หมอนไปสอง แล้วก็หมอนข้างหนึ่ง รถเข็นกันเล็กไปไหมอ่ะ
มาดูผ้าขนหนูกันต่อเลยนะคะ
คือภาพอะไร
ขนาดสามสิบคูณห้าสิบห้า
อืม
ค่ะ
ผ้าขนหนูแบบนี้พนักงานบอกว่าเหมือนที่โรงแรมนะคะ เป็นเนื้อผ้าดีค่ะ
เอาสีได้
แบบเนื้อแน่นนะคะ อย่างหน้าเลยค่ะ
ตัวเนื้อสามสิบหกสิบตังค์
พี่โจว่าตัวไหนดี
อันนี้อันนี้
อันนั้นเนื้อโรงแรมหน้าแน่นถ้าตัว
ไอ้นี่
อ่ะ
นี้เนื้อนิ่ม
เนื้อนิ่ม
ถ้าตัวละเอียด
เอ่อ
อืม
อันนี้ก็เนื้อโรงแรมไม่ไหม้ครับ
ไม่ใช่ค่ะเนื้อโรงแรมจะเป็นเนื้อนี้อย่างเดียว
เดินเล่นเดินเล่นกันเดิน
เออเนื้อเนื้อนิ่มมันจะนั่นว่ามันจะแน่นว่า
เนื้อนิ่มมันน่าใช่ว่าค่ะ
มันจะแน่นว่า
มันจะนั่นวะ
ถึง นี่จะได้หรอก
ห้าเก้าเก้าค่ะ
อ่าตัวนี้ซี่ครับ
เนี่ย
ถ้าตัวนั้นที่เป็นห้าต่างกันนิด
ซี่
อืม แล้วแล้วแล้วแต่
ตัวนี้จะบางว่า
อ่า
แต่ตัวนี้จะแน่น
มันจะบัง มันหนาแน่น
เออแน่น
อืม
ใช่ค่ะเนื้อมันจะต่างกันเลย
แต่ว่าถ้านิ่มกานี่นิ่มแต่นี่มันแน่นเนี่ย
ตัวนี้มันแน่น
เออใช้เนื้อโรงแรม
ป้าไป
อืม
อ่ะไปเดินไปเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่
ก็ใจโรงแรมแบบนี้
ค่ะในโรงแรมค่ะโรงแรมก็ใช้แบบนั้นเลย
เอาตัวนี้ก็ได้
โอเคเออเอาเอาเอาซี่แบบนั้นเลยลูกดีแล้วเราจะ
อันเนื้อโรงแรมนะ
สรุปว่าเอาอย่างดีนะคะ
มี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 เสื้อมั้ง
มีทั้งหมดแปดสีเลย
ก็มาเลือกซี่กันอีกทีนะคะ
เอาซี่
ครีมสีน้ำเงินสีฟ้าสีแดงสีเบจสีน้ำตาล
โยเซ่เดี๋ยว
เออ
แล้วมีเมียมั้งข้าว
ค่ะเนี่ยเนี่ยทั้งหมดนี่เลย
เบส อ๋อโอเค
จริงๆอันที่นี่ช่วยแล้วไม่ไม่ที่นี่ก็น้ำตาลหรือเท่าก็ได้ลูกอ่า อันนี้
นั่นเลยที่นั่นเลย
แล้วแต่น้องแบงค์ ไม่เท่ากับน้ำเงิน หรือน้ำตาลสามสี่อันแหละเอาสีสีที่มันแบบ <laughs> เซฟ
เอาสีเข้มๆใช่ไหม
<laughs> สีเข้มๆหรือว่าหรือว่าแดงก็ได้แล้วแต่น้อง
มันไม่ค่อยตกหรอก
แม่ก็ช่วยเสนอความคิดเห็นสุดท้ายก็แล้วแต่ลูก
พาคนนุ่ง
พี่บีมมีการแซวน้องนะ
เนี่ยหมอนนะ
นี่เอาหมอน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้นี่มันนวดเด้อ
นิ่ม เนี่ยพันนี้อ่ะ
แต่ว่ามันขี้รูดมาก
อ่ะ
ไม่เดียมเลย
พอละนี่เมย์ต้องหับล็อกไส้อยู่แล้วถ้าเกิดว่า
ไอ้นี่มีปลอก
ถ้าเอาไปนอนนั้นถ้าเอาไปนอนนะ
นี่มีปลอกเร็ว
โยซี่นี่ว่าซี่น้ำตาลเดียว
ไม่ไม่มีเลย
ซี่ซี่นี้หรือว่าซี่ซี่เสียมเงินดิ
อืมผ้านวมมัน
มานี่อันนี้
ฮะ
พาคนนู้นเนี่ยพานี่หรือว่าเสียมเงินเดียว
ที่น้ำมันก็ได้พอน้องแบงค์จอบสีทึบใช่ไหม
ฮะ
น้องแบงค์จอบสีทึบใช่ไหม
หรือว่าเสียมเงินดิ
ที่น้ำมันก็ได้
เสียมเงินเหรอ
ครับ เอาไป
เดี๋ยว เทียบเทียบ
ฮะ พี่แบงค์เอา นี่นะคะเรามาช้อปปิ้งนะคะ
น้องแอบเหนื่อย นั่งพักกันแล้วนะคะ
เหนื่อยพักก่อน
ไปดูน้องแบงค์เลือกพัดลมกันก่อนนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้กระรอยเก้าเก้าไหม ค่ะเหมือนกัน
เราก็เอาหมอนเพิ่มมาอีกใบหนึ่งค่ะ
ตัวนี้อะกล้วยอัน
อะไร
แนวผัดลม
ตัวนี้ก็ไม่
ดูก่อนว่าตัวไหนสวยเหมาะกับการใช้งานในหอนะคะ
โอ้รุ่นไม่อะนะ
เออมันเลยฉับว่า
เอาพัดลมสีขาว ตัวนี้นะครับ
ตกลงเอาตัวสีขาวค่ะ
เนี่ยเนี่ยมาเลยนี่เลย
น้องชายก็ต้องการเครื่องปั่น
เดินเลยพังเลย
ปั่นพริก ปั่นผลไม้ แล้วปั่นหมูได้นะคะ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้นี่
พอใช้ได้ครับ
มาช้อปปิ้งนะคะได้ส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
น้องชายก็ได้กระทะเพิ่มมาอีกใบเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ
จะรายการที่ตัวไปนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่ก็มาเลือกเสื้อผ้า
ตอนนี้ก็มาที่แผนกเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ น้องแบงก์ก็เล็งๆไว้บ้างแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเลือกตัวไหน
ไหนนามิได้อะไรแล้วบ้างคะ เอาได้ผ้าขนหนู เอาผ้าขนหนู โอ้โหน่าเอ็นดูจังเลย เอ้ย <laughs>
ตอนนี้ก็ลองเสื้อผ้ากันค่ะ
อันนี้ใส่ได้ลูก ค่ะได้จ้ะ ปิดแล้วได้จ้ะ
เดี๋ยวมัน
ก็ก็ลองใส่นุ่นก็ได้ เด็กปูผ้าจะกินนมแล้ว
อันนี้
ระหว่างที่รอ น้องแบงค์ลองเสื้อผ้าก็นั่งกันแบบชิวๆนะคะ ป้าป้ามาม่าก็ขอถ่ายรูปกับนามิ นามิก็บอกว่าไม่รู้จะหันไปทางไหนก่อนดีค่ะ เสื้อก็เอาตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาดูกางเกงแบบที่ชอบ ลองดูกันก่อนนะคะ ว่าจะเอาตัวไหน
นมยีน
ระหว่างรอน้องแบงค์เข้าไปในห้องลองก็ ดูกางเกงดูร้าน ดูสินค้าไปพลางๆนะคะทุกคน ร้านนี้ก็มีแต่เสื้อผ้าเท่ๆ
อืมช่วย
สไตล์วัยรุ่นค่ะ
ช่วย
อันนี้มันอันนี้ปกติเขาใส่อะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
เสื้อนี่ติดกระดุมได้ ปล่อยแขนได้ พับแขนได้ สไตล์วัยรุ่นค่ะ แล้วแต่จะเลือกใส่แบบไหนนะคะ
ช่วย สีขาวสวยว่ามันจะเด่นว่า
ลองสีดำดูบ้าง แต่สีขาวจะเด่นกว่า
พอเข้ากับยีนอ่ะ
พอใส่กับยีนจะเท่มากเลย
หิวแล้วใช่ไหมคะ นี่ไงป้าโจกอดหน่อยค่ะขอกอดหน่อย
ตรวจไหมเดี๋ยวไปหาอะไรกิน
อืม
นี่จะออกแนวกระบอกอะครับ
ใช่
ป้าโจป้า เออลงกางเกงตัวเดียว นี่ไงป้าโจอยู่นี่ นามินามิได้ผ้าขนหนูแล้วใช่ไหมคะ เอาแต่ผ้าขนหนูใช่ไหมลูก ฮะ
นี่ไงลูก
ใช่ได้ไหมครับลองอะไรยัง
เอาไหมค่ะนี่จะดิฟ
เดฟจะเต๋อหรือเดฟเดี๋ยว
เดฟก็สวยนะ
แต่เนี่ยมันเต๋อ
มันจะเต๋อค่ะ มันจะแบบว่า กระบอกเต๋อๆลอยๆอะค่ะ
อืมอืม
แล้วไม่ดิ
อันนี้ก็
ลองดูก่อนก็ได้
ได้ได้
เพราะว่าอันนั้นไซส์มันหมด
ตอนนี้ลูกชายกับน้องชายก็ลองกางเกงกันอยู่นะคะ เป็นไงกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดเซ็ตนะคะ ที่นายแบบไซส์โอเคไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็มาร้านรองเท้าไนกี้ดูแบบที่น้องชอบ ลองไส้ที่น้องใส่ได้นะคะ
คือกลบมันเหลวไม้แล้วคือ
มันแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุดท้ายอะ
ขึ้นไปแต่ได้
ไม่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 แน่ใจ
คำนวณราคาคร่าวๆตอนนี้ก็
เนี่ยเนี่ยแต่รองเท้า
บาทนะคะ เดี๋ยวก็ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ ดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ทุกคนก็หิ้วกันแล้วนะคะ
ไปกินอะไร
กำลังเราน้องเลือกรองเท้าอยู่
ฮะ
ได้ไหม
เหนื่อยพี่ไปกินได้ใช่
มีกันเนี่ยมีได้ทิ้งไหม
เดี๋ยวแวะแมคโครเดี๋ยวนะบอกกินได้ใช่ไหม
ครับ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
กลับเลย
ไปซื้อของทำปอเปี๊ยะต่อเช้า
รองเท้าก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไม่รู้ว่าจะเอาคู่ไหนที่ เดี๋ยว
ที่น้องเบค
อ่าต้องมาเลือกกันอีกทีนะคะ
ร่วมไม้
ตัวน้องแบงค์เองชอบ detail ที่เป็นตัวอักษรสีเขียว เขาบอกว่าดูดีแล้วก็เป็นแบบไม่ดี แบบนี้เคยมีแล้วนะคะ คล้ายๆก็มีหลายคู่แล้วค่ะ แม่ก็แอบเดินมาดูเครื่องสำอางนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะ ให้ลูกมีความสุขก่อนค่ะ
มาซื้อของลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะหยิบคูปองได้ ตอนนี้ก็ ซื้อของไปประมาณหมื่นสองกว่าๆแล้ว
แปดร้อยคะแนนนะคะได้หนึ่งร้อยแปดร้อยคะแนนเนี่ยได้หนึ่งร้อยแล้ว
ไม่ต้องหมื่นสอง หมื่นสองพันแปด ไม่ใช่ น้องอะไรวะ
น้องก็บอก คิวแปดร้อยคะแนนได้หนึ่งร้อยใช่ไหม คุณก็
มือสองเออมือสองอ่ะ
หมื่นสองคูณยี่สิบห้าใช่ไหม หมื่นสองคูณยี่สิบห้า ไม่ใช่
ได้สาม
ไม่ใช่
สามแสนเหรอ
คูณห้าสิบห้าห้าสิบห้า
เออ
ไอ้มาพูด
<laughs> ตกใจ
เออน้องก็ว่าอะไรวะ
อ๋อส่วนแล้วส่วนรถก็สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบก็ได้อยู่
ก็ห้าร้อยอ่ะรถ
ก็ต่อได้ได้ซื้อกระเป๋าไง
ก็ใช่
โอเค
มันจากกระเป๋าบัวอีกสามร้อยก็ได้
ได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนนะ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบคะแนน สี่ร้อยแปดสิบคะแนนห้าสิบบาทมา
เช็คคะแนนได้เอามาเป็นส่วนลดซื้อกระเป๋าอีกใบนะคะ
สรุปว่าเอาตัวนี้นะ
แต่ว่าถือว่าคุ้มมากๆเลย
สีนี้นะ โอเค
สรุปว่าน้องแบงค์เหลือคู่นี้นะคะ
แต่ได้นะสองพันแต่ได้นะ
สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อยสามสิบบาท
โอเค ไป
ไปบีโอม
เปลี่ยนใจ
อ่านี่นับว่าว่ามันแปดแถวเห็นไหมมีทั้งหมดประมาณสิบว่าประมาณสิบว่า
ซึ่งก็คือว่าตัวเล็กเนี่ยมันจะมาจากส่วนกลางพอจับว่าเป็นหมายเลขนี้ก็จะจับตรงนั้นโดยไม่ได้ว่าที่ห้างจับนะ
อ๋อ เหมือนกับแบบ ถูกลอตเตอรี่เลยนะ
ก็คือว่าจะเป็นเล็กนี่ตัวประเทศเลย
<laughs>
เพราะมันเพราะมันเดินไปเรื่องก็เอ๊ะมันเราสายตากันยิบมาเลย
พอมันสุกูเป็นสั้นก็จะจับ
ใครยิบอ่ะใครยิบให้อ่ะ
หยิบเองไหมเดินไปก็หยิบเอง
ไปหยิบไอ้นั่นแล้วก็น้องไม่ก็ไม่รู้ว่าเล็กจะบ้านจะเป็นเล็กอะไรแต่ว่าคือ
อ๋อ
มาจากกรุงเทพก็จะเอาไล่หยิบว่าเป็นหมายเลขอะไร
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็เหมือนตัวประเทศก็คือโรบินสันก็คือหมายเลขเจ็ดหน้าหมายเลขเดียว
อ๋อค่ะ นี่นี่นะข้องสีได้ มีอะไรมั่งเสื้อผ้าหนองแบง มอน พูดตึงก็ ก็ถ้าดูก็ไม่เยอะนะ <laughs> มีผ้านวม
ซึ่งของน้องพ่อเป็นกูปองว่าเป็นอะไร
เป็นคูปองครับ
นี่นะคะข้องที่ซื้อ ชุด กำลังรวมบิน อันนี้มีหม้อหุงข้าว เครื่องปั้นพัดลม นี่นะคะตอนนี้เรากำลังคิดเงินแล้วนะคะ นี่ มีสินค้าหลายรายการ แต่ละร้านก็จะให้บริการดีมากนะคะ ตอนนี้ก็มาช่วยเช็คสินค้า แล้วก็คิดยอดรวมนะคะ เดี๋ยวคิดรายการ เคลียร์ยอดเงินเสร็จ พนักงานก็จะส่งสินค้าถึงรถนะคะ ให้บริการดีมากค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
ครบเลย เรียนโมใหญ่ก็ยังไง ทำข้อสอบ
เยอะเยอะใจมันพันหนึ่งพันหนึ่ง
เหรอ
พันเก้าอ่ะต้องพัน เดินใจง่ายกว่า
โอเค ยอดบินเท่าไหร่ ยอด
เรื่องซื้อของเข้าหอพอดีเลยผม
ผมเรียนที่ไหนนี่ลืมถามวันนั้น
อะไรนะ
ผมเรียนที่ไหนคะ
เรียนมวลัยลักษณ์ครับ
อืมเรียนปีไหน
ปีปีหนึ่งแล้วกำลังเพิ่งจะเข้า
ซื้อของเข้าหอพอดี
อ๋อไม่
ค่ะ
เรียนปีสอง
อ๋อ
สองยังไม่ได้เข้าหอเลยเรียนคณะอะไรอะลูก
อ๋อ เรียนการอ่าการท่องเที่ยวการโรงแรมครับ
พี่เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา
ตอนแรกผมก็ตอนแรกผม
นี่ก็ได้ทุนนักกีฬาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเลือกเรียนอันนู้นค่ะ
แล้วไปหอวันไหนเนี่ย
ไปวันที่สามครับ
พี่ของพี่ไปวันที่แปด
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวน้องมามหาลัยเปิดวันที่สิบสี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ ก็ซื้อไปก็หลายอย่างแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จองหอแล้วอันนี้ต้องเข้าหอในไม่รู้
หอใน
หอ
หอใน
ปีหนึ่งหอในครับ
ปีสองต้องหอนอกแล้วไงเพราะปีที่แล้วทั้งปีไม่ได้ไม่ได้ไปมอเลย
อ๋อ
อ๋อ
อืมไม่ได้ไปมอเลยแต่โชคดีมากเลย
ค่ะใช่
เมื่อวันนั้นลืมถามว่าอยู่มหาลัยไหน
อ๋อค่ะ น้าก็เป็นผออยู่วัดไรลักษณ์เหมือนกันค่ะ แล้วอันนี้ได้ทุนนักกีฬาก็ประหยัดค่าเทอมแล้วก็หลายเรื่อง
โอ้เก่งจังเพราะว่าการไอวิทยาศาสตร์การกีฬาสอง
อันนี้เขาได้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่เลือกค่ะ เขาไม่เลือก
อืม
ได้สาขา
ไม่ได้ไป
ถ้าพอจะรู้ถึงมันอยู่
เขาชอบเรียนรู้อะไรใหม่
อืม
ๆ เช็คข้อง อืม ไปไหม นัวนัวนัว ขอบนะ โอเคครับผม ขอบคุณค่ะ น่ารักหมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ